ใครก็ตามที่เกิดวันอังคารและวันเสาร์สองวันนี้นะคะคุณเป็นวันแข็งเป็นวันที่องค์พญานาคค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะคะค่อนข้างที่จะมีพลังนะคะจะเป็นพญานาคที่เกี่ยวกับองค์ที่มีพลังงานมีพลังนะคะนะคะจะพลังมาก่อนการปฏิบัติแบบนี้ค่ะนะคะก็คือมีพลังก่อนแล้วการปฏิบัติจะตามมาแบบนี้นะคะนั่นหมายถึงอำนาจวาสนาอะไรแบบนี้ทีนี้ฟังนะคะทุกคนคนที่เกิดวันอังคารกับวันเสาร์สองวันนี้ให้ไปสังเกตชีวิตตัวเองนะคะ พอจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติเนาะพอจะหมดเงินจะหลั่งไหลเฟื่องฟูกลับเข้ามาเหมือนเดิมพอจะเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างสมมุตินะคะแฟนทิ้งก็ไม่นานก็ได้แฟนใหม่หรือบางคนนะคะไม่มีแฟนก็จะไม่มีแฟนเลยไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคนวันอังคารกับวันเสาร์เนาะก็จะมีเรื่องราวๆประมาณนี้นะคะ บางทีค่ะเกิดอุบัติเหตุคุณรถพังแต่คุณไม่เป็นอะไรเลยหรือ เปลี่ยนจากหนักเป็นเบาอะไรแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเกิดแบบนี้เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ย แต่คุณตัวคุณเองจะไม่ค่อยรู้ว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่เขาบางทีเนาะเราก็ บุญก็ทำกรรมก็แต่งบางทีคุณแต่งกรรมขึ้นมาด้วยอะไรด้วยท่านก็ช่วยคุณได้เท่าที่ท่านทำได้ท่านไม่สามารถทำให้คุณตลอดปลอดภัยไปได้ทั้งชีวิตถ้าคุณไม่ทำบุญเพิ่มแล้วนะคะคนสองวันนี้ค่ะยิ่งถ้าทำบุญนะคะเสริมบุญเสริมดวงอ่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะบุญเกิดจากการคิดดีพูดดีทำดีบุญเกิดจากการอานิสงส์แห่งการความดีอะค่ะจะส่งให้แก่พญานาคที่ปกปักรักษาเราเขาจะยิ่งมีพลังอำนาจมากขึ้นนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะห้าวันนี้ ก็คือจันทร์ พุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์นะคะห้าวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนองค์พญานาคที่ปกปักรักษาคุณแม้คุณไม่เชื่อก็ตามแต่องค์พญานาคประจำวัน คุณไม่เชื่อเขาก็ไม่ได้คุ้มครองคุณไงเพราะว่าเขาเป็นประจำวันพญานาคเขามีประจำวันของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะ แสดงอิทธิฤทธิ์นะคะเขาบอกว่าจะคุ้มครองจะแสดงอิทธิฤทธิ์ในห้าในห้าวันที่ครูกล่าวมาที่จะทำอะไรใหม่ๆถ้าคิดที่จะไลฟ์ถ้าคิดที่จะทำอะไรความดีสร้างบุญอะไรสร้างเลยค่ะเพราะตอนนี้พญานาคของคุณกำลังมีพลังอำนาจเยอะมากบอกเลยนะคะไม่ได้พูดเองนะคะมาจากครูบาอาจารย์นะบอกได้คำเดียวองค์พญานาคที่จะปกปักรักษาคุ้มครองเราจะมีพลังมากขึ้นเพราะตอนนี้ค่ะท่านกำลังจะมีพลังนะคะหลายคนที่ฝันถึงพญานาคช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดที่คุณจะส่งบุญได้มากที่สุดให้กับองค์พญานาคประจำวันของคุณนะคะนี่เป็นโอกาสที่ดีส่วนคนวันอังคารกับคนวันเสาร์นะคะคุณมีท่านปกปักรักษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านมีพลังเหนือพญานาคทั้งปวงอยู่แล้วในเรื่องของพลังนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปคิดเอาเองค่ะว่าคุณจะทำอะไรเสริมความดีอะไรสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะคุณมีดีอยู่แล้วก็ทำให้เป็นแต่ส่วนห้าวันที่ครูบอกนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะปล่อยพลังเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคุณฝันถึงพญานาคคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมช่วงนี้คุณฝันเห็นงูคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงฝันเห็นแบบสัตว์ใหญ่เสือหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านสะสมพลังแล้วท่านจะมีพลังเยอะมากแล้วถ้าคุณอยากให้ท่านคุ้มครองคุณคิดจะทำอะไรบุกเบิกหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้จะดีมากแต่ต้องส่งบุญให้ท่านให้เยอะช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ ใกล้จะออกพรรษาไหมเกี่ยวกันไหมไม่รู้นะคะแต่น่าจะใช่นะคะช่วงนี้ท่านนะคะมีพลังเยอะมากให้คุณรีบส่งพลังให้ท่าน นะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อ